ไปดูในเรื่องของ ล่าสุดมติคณะรัฐมนตรีก็เห็นชอบแล้วนะครับสำหรับการเพิ่มเงินสงเคราะห์บุตรประกันสังคมม.33 และม.39
แน่ ครับ อืม
จากเดิมเนี่ยได้เดือนละ800 บาทต่อเด็ก 1 คน
ครับ
ก็ได้เพิ่มเป็นเดือนละ 1,000 บาทต่อบุตร 1 คน
อืม
นะครับเบิกได้สูงสุดคราวละไม่เกิน 3 คน นะครับอย่างคุณออฟเนี่ยมีบุตร 3 คนนะ แต่ถ้าเกิดใช้สิทธิประกันสังคมก็คือได้ทีเดียวเลย
ก็แล้ว
ก็คือได้เดือนละ
อืม
3,000 เลย
3,000
นะครับครั้งละไม่เกิน
อืม
3 คน
ครับ
ก็ได้ตั้งแต่บุตรแรกเกิดไปจนถึงอายุ 6 ขวบเต็ม
6 ขวบ
นะครับย้ำนะครับว่าเงินสงเคราะห์บุตรสำหรับผู้ประกันตนหรือว่าผู้ที่ทำประกันสังคมมาตรา 33 และมาตรา 39 เป็นคนละส่วนกับเงินอุดหนุนเด็ก
ครับ
600 บาท
อืม
อันนั้นเนี่ยให้กับเด็กที่อยู่ในครอบครัวรายได้น้อยเฉลี่ยไม่เกิน 100,000 บาทต่อคนต่อปี ไม่ว่าจะทำประกันสังคมหรือไม่ทำประกันสังคม
ครับแยกกันแยกกัน
มันเป็นคนละส่วนกัน แต่ถ้าเกิดเข้าเงื่อนไขทั้งสองอย่าง ก็จะได้รับเงินทั้งสองทางควบคู่ไปเลย เพียงแต่ว่าเขาให้ตั้งแต่แรกเกิดจนถึง 6 ขวบเท่ากัน
เท่านั้น
บางคนก็เลยสับสน
ครับ
สอบถามเข้ามานะครับ เป็นคนละส่วนกัน ถ้าเข้าทั้งสองเงื่อนไขได้รับเงินทั้งสองทางเลย
อืม
นะครับซึ่งหลักเกณฑ์สำคัญที่จะได้รับเงินสงเคราะห์บุตรประกันสังคมเนี่ยที่จะเพิ่มเป็นเดือนละ
ครับ
1,000 บาท เริ่มตั้งแต่มกราคม 68 นี้นะครับ ก็คือเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 หรือมาตรา 39 ที่มีบุตรอายุแรกเกิดจนถึง
ครับ
6 ขวบ มีการจ่ายเงินสมทบมาแล้วไม่น้อยกว่า 12 เดือน
อืม
ภายในระยะเวลา 36 เดือนก่อนเดือนที่มีสิทธิ์ได้รับประโยชน์ทดแทน ต้องเป็นบุตรที่ชอบด้วยกฎหมาย ยกเว้นบุตรบุญธรรมหรือบุตรซึ่งยกให้เป็นบุตรบุญธรรมของบุคคลอื่น ก็ได้ตั้งแต่เด็กอายุแรกเกิดนะครับ
ครับ
ก็คือเดือนแรกได้ไปเลยจนถึงอายุ
อืม
6 ขวบเต็มนะครับจำนวนคราวละไม่เกิน 3 คน ก็คืออย่างสมมติบางคนลูกดกมีลูก 5 คน
อืม อืม
ก็เบิกได้สูงสุดก็คือ
3 คน
3 คน รอให้คนใดคนหนึ่งเลย 6 ขวบ ก็ค่อยเอาคนที่ 4 คนที่
อา
5 มาเติมได้นะครับ
มาเบิกต่อใช่
ประมาณนี้เลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นการ เพิ่มเงินสงเคราะห์บุตรช่วยเหลือผู้ทำประกันสังคม
อืม
หรือว่าผู้ประกันตนมาตรา 33 และ
ครับ
39 นะครับ ก็เรียกว่าจะได้มีแรงจูงใจในการมีบุตรมีเงินไปบริหารจัดการในการเลี้ยงดูบุตรที่มีคุณภาพมากยิ่งขึ้น
อา ครับ เกิดปุ๊บ มีเงินเดือนได้1,000
ครับใช่ซึ่งจริงๆอ่ะเขาก็ลงทะเบียนก่อนเลยนะสมมุติตั้งท้องอยู่เนี่ยนะครับก็ลงได้เลย
ครับครับ อาไปลงก่อนได้เลย
อันนี้คือไม่ว่าพ่อหรือแม่ที่ทำประกันสังคมนะคนใดคนหนึ่งได้หมด
อืม ครับ อือฮึ อืม 2คนได้ไหมเบิก
นะครับ ไม่ได้เลือกได้หนึ่งสิทธิ์เลย
2,000 <laughs>
คือสมมุติพ่อก็ประกันสังคม แม่ก็ประกันสังคม
ครับ
มีบุตรหนึ่งคนก็บุตรก็เลือกได้ใช้สิทธิ์ของคนใดคนหนึ่งเท่านั้น
อือฮึ คนใดคนเดียว อืม
ไม่ได้ซ้ำซ้อน
ครับ
แต่ว่าอย่างสมมติพ่อทำประกันสังคม แม่ไม่ได้ทำประกันสังคมมีลูกอันนี้ก็เบิกได้ก็ใช้สิทธิ์ของพ่อ
อืม อืม ครับ
นะครับก็คือต้องเป็นบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายไม่ว่าจะบุตรของพ่อหรือแม่ได้หมดนะครับก็เริ่มมกราคม
อืม ครับ
68 นี้
ครับ
เป็นข่าวดีของพี่น้องผู้ประกันตนม.3 สาวและม.39 ทุกคนทั่วประเทศนะครับ
แม่เป็นของขวัญปีใหม่เลยนะ
โอ้แจ๋วเลยแจ๋วเลย
<laughs>